สวัสดีครับผมก็อยู่กับผมนะครับ The เงาะ Channel นะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม Ragnarok Mobile นะครับหรือ ROM นะครับผมสำหรับวันนี้ก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับระบบ Enchant นะครับผมซึ่ง Enchant เนี่ยมี Enchant ส่วนไหนแล้วมันจะได้ Attack เพิ่มขึ้นบ้างนะครับผมแล้วก็วิธีการถอด Enchant ทำยังไงได้บ้างนะครับผมแล้วก็เวลาคนที่ถอด Enchant ออกเนี่ยแล้ว Enchant มันลดลงเนี่ย บางคนก็ไม่รู้ว่าเงินเนี่ยมันหายไปไหนนะครับผม หรือ Enchant หายเงินหายด้วยหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับแล้วก็ Enchant เนี่ย ถ้าเราอัพทั้งหมดเนี่ยในส่วนที่ผมบอกว่าได้ Attack เพิ่มขึ้นมาเนี่ยจะเสียเงินประมาณเท่าไหร่นะครับผมยังไงก็เดี๋ยวเรามาดูกันให้จบภายในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับผมโอเคก่อนที่เราจะไปดูกันนะครับยังไงก็ฝากกันด้วยนะครับนึกถึงอุปกรณ์ gaming gear นะครับต้อง FANTECH เท่านั้นรับประกัน2ปีเป็นให้ทันทีไม่มีซ่อมเติมเงินถูกกว่าเติมเองนะครับ buy เติมเกมมั่นใจได้ 100% ไม่มี refund แพ็ค 3,500 เหลือเพียง 2,900 บาทนะครับผมโอเค อ่ะเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูการวัด damage กันเลยนะครับผม เราก็มาดูก่อนนะครับผมว่า วิธีการถอด Enchant นะครับมีหลายคนถามผมเข้ามาเยอะมากว่าเฮ้ยถอดยังไงให้ Enchant ไม่ลดแล้วถ้าเวลามันลดเนี่ย เราเสียเงินหรือเปล่าพี่นะครับอ่ะลองดูเลยนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ Fairy เนี่ยนะครับเราสมมติว่าผมมีหลายอันใช่ไหม ถ้าเกิดว่าเวลาผมเปลี่ยนเข้าไปเนี่ยเปลี่ยนยังไงเนี่ยถ้าเป็นของชิ้นเดียวกันเนี่ยเห็นไหมครับเรารับ Enchant มาเห็นปะ ยังไง Enchant มันก็ไม่ลดนะครับผม ยังไง Enchant ก็ไม่ลดนะครับเพราะว่ามันเป็นของชิ้นเดียวกันนะครับผมหรือถ้ามันจะเป็นของ weight เดียวกันอีกนะครับ weight เดียวกันกับ Fairy อ่ะอันนี้ก็ได้นะครับเห็นไหมครับผมสร้อยนะครับ สร้อยหมานะครับ แล้วพอเราเปลี่ยนกลับไปนะครับก็110เหมือนเดิมเห็นไหมครับผมแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนของคนละระดับกันนะครับมันจะลดลงนะครับอย่างเช่นอันนี้ Fairy นะครับถ้าเกิดว่าผมจะเปลี่ยนเอา boot เข้าไปใส่นะครับผม กดใส่เข้าไปครับแล้วรับ Enchant จะยังไม่ลดนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยน Fairy เข้ามาเมื่อไหร่ปั๊บเห็นไหมครับ Enchant ลดทันทีนะครับผมEnchant ลดทันทีนะครับเพราะว่าของแต่ละระดับเนี่ยมัน Enchant ด้วยเงินไม่เท่ากันนะครับผมดังนั้นมันจะมีบางอย่างที่มันสามารถย้ายแล้วอยู่ครบนะครับแต่ ตรงนี้เนี่ยเห็นไหมครับว่า Enchant ผมมันหายไปถูกป่ะเหลือ97แต่เห็นไหมว่าเงินผมเนี่ยมันเพิ่มขึ้นมานะครับ ดังนั้นหลายๆคนตกใจว่าเฮ้ยพี่เวลาผมย้าย Enchant แล้ว Enchant มันลดไปเนี่ย ที่ผมอัพไปเงินมันหายไปหรือเปล่าสรุปเลยว่าไม่หายนะครับเงินมันจะเข้ามาอยู่ในตัวเราแล้วเมื่อเราอัพกลับไปเหมือนเดิมลองดูนะครับเงินก็จะเท่าเดิมครับผม เห็นไหมครับ เงินจะอยู่เท่าเดิมเป๊ะเลยนะครับผมไม่มีหายไปไหนนะครับ ดังนั้นเวลาใครจะย้าย enchant ง่ายๆนะครับ สมมุติว่าคุณจะสับต้องการจะสับไปตัวเด็กใช่ไหมคุณก็ถึงคุณจะมีธนูไม่ใช่ weight เดียวกัน คุณก็สับไปเลยครับ คุณไม่ต้องไปเสียใจครับ เห็นไหมครับ เก็บไว้นะครับ เนี่ยอย่างคุณมี fairy เนี่ย คุณก็สับไปเลยนะครับ แล้วคุณก็ย้ายไปตัวเด็กนะครับ แค่นี้เองนะครับ คุณก็สามารถย้ายไปตัวเหล็กได้แล้ว แต่ถ้าเกิดว่าพอคุณต้องการจะย้ายกลับมาตัวใหญ่ใช่ไหมครับ มันก็ง่ายนิดเดียวครับ คุณก็สับธนูกลับไปเหมือนเดิม เห็นไหมครับ พอ enchant มันลดไปก็ไม่เป็นไรครับ คุณก็สับ fairy กลับไปเหมือนเดิม แต่ตอนนี้ enchant มันจะเหลือ 97 ถูกป่ะ ดังนั้นเราก็ไปอัพครับผมไม่ยากนะครับ เราก็อัพเหมือนเดิมครับผม เอาใส่เข้าไปครับ อ่ะ ก็เท่านี้นะครับผม เห็นไหม เงินก็อยู่เท่าเดิมครับผม ดังนั้น enchant ลดเงินไม่หายนะครับจำมาไว้เลย แล้วก็ส่วนที่ enchant เราได้ attack นะครับ มีอยู่ด้วยกัน 3 ส่วนก็คือ 1 คือธนูนะครับ เมื่อ enchant ครบแล้วเนี่ยจะได้ attack นะครับ ตามที่มันเขียนไว้เลยนะครับ 2 ก็คือประดับทั้ง 2 ข้างนะครับ จะได้ข้างละ 44 attack นะครับ ดังนั้นก็รวมกันเป็นก็เป็น 88 นะครับ กับอันนี้อีก 110 ก็จะเป็น 198 attack แต่เมื่อใส่เข้ามาแล้วเนี่ย มันจะเพิ่มมากกว่า 198 attack นะครับผม มันจะเพิ่มมาประมาณ 300 เลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะทำให้ดูตอนหลังแล้วกัน อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูก่อนนะครับว่าที่เราวัด damage เนี่ย มันเท่าไหร่บ้างนะครับผม โอเค เราไปดูคลิปแรกกันเลยนะครับผม ไป ก็ตามนี้นะครับ ผมจะยืนจุดเดียวกันเลยนะครับผม อันนี้คือแบบมี enchant นะครับผม เดี๋ยวลองดูนะครับ อันนี้ได้ attack เพิ่มมา 110 นะครับ อันนี้จะได้เพิ่มมา 44 นะครับผม ประดับข้างหนึ่ง แล้วก็อีกข้างหนึ่งก็จะเพิ่ม attack มาอีก 44 นะครับ นี่คือ enchant 110 นะครับ 3 อย่างนะครับ แล้วเรามาดูกันว่า เวลาเรายิงเนี่ย มันจะเท่าไหร่นะครับ ผมลืมติ๊ก stay alert ออกนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะยืนอยู่ตรงนี้ที่เดียวเลยนะครับ จะไม่ขยับไปไหนนะครับผม แล้วก็จะยิงให้ดูเลย จริงๆแล้วเนี่ย มีบางคนบอกว่าเฮ้ยพี่ควรจะยืนเฉยๆนะ แต่ผมบอกเลยว่าจริงๆไม่จำเป็นครับ เพราะว่าเวลาเรากดวิ่งเข้ามาเนี่ย มันอยู่ใน range ระยะโจมตีไกลสุดอยู่แล้วครับผม แต่ว่าไม่เป็นไรผมก็จะทำให้ดูแล้วกัน จะยืนยิงเฉยๆอย่างนี้ให้ดูนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า damage จะได้เท่าไหร่นะครับเท่าที่เห็นเนี่ยจะไปอยู่ประมาณ 150,000นะครับผม เดี๋ยวลองดูไปเรื่อยๆก่อนนะครับผม แล้วเดี๋ยวผมจะ stop ให้ไม่ต้องกลัวนะครับ ผมจะ stop แล้วสรุป damage ให้ตอนท้ายอีกทีหนึ่งนะครับ1538นะครับ153877นะครับ เท่าที่ตาผมมองเห็นตอนนี้นะครับผมน่าจะเป็น damage ที่สูงสุดแล้วนะครับผม โอเคนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เดี๋ยวผม stop ไว้ปุ๊บนะครับ นี่คือที่ stop ไว้ได้นะครับผม ก็คือ153877นะครับผม ก็โอเคนะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้วน่าจะชัดเจนนะครับผม ต่อมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าคลิปที่2เนี่ยจะเป็นคลิปที่ไม่ได้ใส่ enchant นะครับ ลองดูว่า damage มันหายไปเยอะขนาดไหนนะครับผม ไป อันนี้คือยืนอยู่ที่เดียวกันเลยนะครับผม อันนี้คือผมถอด enchant ออกทั้ง3ชิ้นเลยนะครับ ทั้งหมดคือ3ชิ้นนะครับ ถอด enchant ออกเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ แล้วก็ลองยิงดูเลยนะครับผม อยู่ตำแหน่งเดิมเลยนะครับผมไม่ได้ขยับไปไหนนะครับ วิธีหยุดก็คือง่ายๆมากเลยครับ กดติ๊กโจมตี auto หยุดปิดนะครับผม แล้วก็วาง trap อันนึงครับ มันก็จะยืนที่เดิมแล้วนะครับ ง่ายๆ เราก็ยิงไปเรื่อยนะครับ มี base im buff ทุกอย่างเหมือนกันนะครับผมไม่มีอะไรแตกต่างกันเห็นไหมครับ นี่จะลดลงมาเหลืออยู่แค่139เองนะครับผม เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ผมมองไม่ทันนะครับ149ครับผม หรือเปล่า เราดูไปเรื่อยก่อนแล้วกันนะครับผม เพราะว่า stack หมามันต้องเก็บ3 stack แล้วก็ต้องรอติด fairy นะครับผม14ใช่ไหม149 149อะไรสักอย่างนี่แหละครับ เดี๋ยวผมจะ stop ให้ดูแล้วกันนะครับว่า damage ที่ทำได้เนี่ยมันเท่าไหร่นะครับผม อ๋อ149616นะครับผมเท่าที่เห็นเมื่อกี้นะ นี่14149หรือ148ไม่แน่ใจนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาดูภาพที่เรา stop เลยดีกว่านะครับผม ไป มันคือ149นะครับผม149616นะครับ ซึ่งบอกเลยว่า damage แม่งหายไปเกือบ 5,000 เลยมั้งเนี่ย เท่าคำนวณคร่าวๆนะครับ โอเค ก็149616นะครับผม เดี๋ยวผมจะขึ้นสรุปให้นะครับว่า มันห่างกันขนาดไหนนะครับ damage ในการยิงหุ่นไม้นะครับผม นี่นะครับผลการทดสอบความแรงจากหุ่นไม้นะครับผมก็คือถ้ามี enchant นะครับทั้งหมด3ชิ้นนะครับ อาวุธนะครับ แล้วก็ประดับ2ข้างนะครับ อย่างละ110 enchant นะครับ ก็คุณจะยิงผมยิงอยู่ที่ 153,877 นะครับผม แล้วก็ถ้าผมถอด enchant ออกทั้งหมดเนี่ย ผมจะยิงอยู่แค่ 149,616 นะครับ ซึ่งมันต่างกันอยู่ประมาณ 4,200 นะครับ ก็บอกเลยว่ารวมๆ damage เกือบ 5,000 นะครับ เท่ากับตอนที่ผมทำอาวุธเลยนะ ตอนที่ผมอัพขั้นอาวุธอ่ะ ต้องย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆอ่ะครับ damage เพิ่มขึ้นมาแค่ 5,000 นิดๆเอง นะครับ แต่ว่า enchant เราไม่ต้องทำอะไรเลยครับ เราแค่ใช้เงิน แล้วก็ enchant เข้าไปนะครับ damage เราก็เพิ่มขึ้นมาเยอะแล้วนะครับ เพิ่มขึ้นมาตั้ง 5,000 นะครับ เนี่ย 4,000 กว่า 5,000 มันก็ไม่น้อยนะครับ แล้วก็บอกเลยว่าถ้าคุณเนี่ยยิ่งมี Attack เปอร์เซ็นต์เยอะๆนะครับ มันก็จะยิ่งคูณเข้าไปเรื่อยๆนะครับ ดังนั้นอย่าลืมนะครับ Archer Skeleton Down นะครับ มันก็จำเป็นนะครับ แล้วก็พวก Rank Attack นะครับ มันจะทำให้เราเนี่ยยิงแรงขึ้นนะครับผม แล้วก็ได้ Attack ยืนเมืองเพิ่มขึ้นเยอะนะครับผม โอเค สุดท้ายนี้นะครับผม ก่อนจะจากกันไปนะครับ เดี๋ยวผมจะลองอัพให้ดูนะครับว่า Enchant ทั้งหมดเนี่ย เราจะต้องเสียเงินประมาณเท่าไหร่นะครับ ก็ดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับผม ไปเดี๋ยวผมเอา อันนี้ออกก่อนนะครับ มานะครับผม จะทำยังไงดี เอา enchant ออกนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปไม่รับ enchant รับ enchant ใส่เข้าไปไม่รับ enchant นะครับผม แล้วก็เอาถุงมือเข้ามา เอา boots มาใส่นะครับ เอาออกไป แล้วก็เอาถุงมือเข้ามา ตอนนี้นะครับ3ชิ้นของผมไม่มี enchant นะครับ ตอนนี้มีเงินอยู่ที่150ล้าน2แสนแล้วกันนะครับ ตีง่ายๆไปเลยนะครับผม150ล้านแล้วกันนะครับ150ล้าน2แสนเดี๋ยวเรามาดูว่าถ้าเรา enchant ทั้งหมด3ชิ้นเราจะโดนเท่าไหร่นะครับ ไป150ล้านนะ มันไม่มีแบบว่ากดทีเดียวแล้ว110เลยเหรอ เอาเรื่องอยู่ แต่ผมว่ามันก็เสียไม่เยอะเท่าประดับอะประดับรู้สึกว่าจะเสียรุนแรงเหลือเกินนะครับ ต่อไปเป็นโกฟนะครับผม แล้วก็กดไปเหมือนเดิมนะครับ โหอันแรกรู้สึกว่าเงินก็หายไปประมาณ2ล้านกว่าแล้วมะ ใช่น่าจะหายประมาณ2ล้าน5กดไปเรื่อยนะครับผม เพราะว่าจากตอนที่ผมเข้าไปปลดปีกแดงให้ลูกค้านะครับผมเห็นแต่ละคนมีเงินนะครับแต่ก็ไม่ยอม enchant อาวุธไม่ยอม enchant ประดับนะครับดังนั้นนะครับคุณควรจะรู้ไว้ว่า enchant ประดับกับอาวุธเนี่ย มันเพิ่ม damage ขึ้นมามหาศาลเลยนะครับดังนั้นก็ควรนะครับควรจะนะครับ ประดับเนี่ยยังเพิ่มไม่เท่าอาวุธนะครับเพราะว่าอาวุธเนี่ยเพิ่มเยอะจริงๆนะครับผม มีหายเป็น10ล้านเลยนะครับผมสำหรับ enchant 3อันนี้นะครับ โอเคนะครับตอนแรกอย่างที่ผมบอกนะครับเราตีเป็นตัวเลขกลมๆแล้วกันผมมีอยู่150ล้านนะครับผมตอนนี้มันเหลืออยู่135ล้านซึ่งมันหายไป15ล้านเลยนะครับผม ในการ enchant นะครับผม ในการ enchant 3ชิ้นนะครับ15ล้านเลยนะครับผมก็ถ้าสมมติว่าสำหรับใครที่ต้องการจะเน้นจริงๆนะครับผมก็เน้นให้อัพอาวุธก่อนนะครับเพราะว่าอาวุธเนี่ยจะได้ attack เพิ่มมาถึง110เลยนะครับผมแล้วก็ในตัวประดับเนี่ยผมว่าเอาไว้ที่หลังก็ได้นะครับแต่ยังไงก็ต้องอัพขึ้นมานะครับเพราะว่ามันได้ attack ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วมันก็ไปคูณกับ attack ยืนเมืองด้วยนะครับมันคูณกันหลายสิ่งหลายอย่างนะครับดังนั้น ถ้าใครมีเงินแล้วก็อัพไว้ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าใครเก็บเงินไว้ในตัวแบบเปล่าประโยชน์แนะนำว่าให้เอามาลง enchant ดีกว่านะครับผมแล้วถ้าเมื่อไหร่เราต้องการจะใช้เงินจริงๆเราก็ถอด enchant ออกมานะครับผมวิธีถอด enchant เนี่ยมันก็ง่ายนิดเดียวนะครับสำหรับใครที่ ถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะไปถอด enchant ทั้งหมดออกนะครับเดี๋ยวผมจะพาวิ่งไปดูแล้วกันนะครับว่ามันถอดที่ไหนนะครับ ก็คืออยู่ที่พอนนี่แหละครับนะอยู่ในเครื่องนะครับ เราเอาไปโยนเครื่องนะครับเราก็จะได้เงินทั้งหมดคืนมานะครับเสียเงินในการถอด 10,000 นะครับผม นี่นะครับเดี๋ยวผมจะถอดออกให้นะ ปึ๊บนะครับ กดนี่คืนสภาพถ้าผมจำไม่ผิด ใช่หรือเปล่า ลอง นี่นะครับผมคืนสภาพ enchant นะครับผม เนี่ยเราจะเสียเงิน1,000ไม่ใช่10,000นะครับ เราเสียเงิน1,000นะครับ แล้วเราก็กดคืนไปเลยครับผมเห็นไหมเราจะได้เงินคืนมาเห็นไหมครับ2 ล้านกว่านะครับ เมื่อกี้นะครับผม เดี๋ยวผมลองคืนอีกนะครับ ลองเอาออกอีกนะ Fairy อันนี้แล้วกันนะครับ เอา enchant ออกอีกนะครับผม ปึ๊บเห็นไหมครับ ได้คืนมาอีก7 ล้าน 5โอ้ ประดับเนี่ย enchant แพงนะครับผม Fairy เมื่อกี้อันเดียว7 ล้าน 5เลยนะ ต่อไปเรามาดูอันนี้นะครับ ประดับเขียวธรรมดานะครับ พวก bush หรือว่า glove นะครับ หรือว่า ring นะครับ อยู่ในระดับเดียวกันนะครับ เสียค่าถอด1,000นะครับ4 ล้าน 7นะ โอ้โห บอกเลยว่าประดับนี่เอาเรื่องนะครับ แต่ว่าอาวุธเนี่ย enchant ถูกนะครับผม โอเค ยังไงก็สำหรับคลิปนี้ก็เรียบร้อยหมดแล้วนะครับผม หวังว่าจะเข้าใจกันแล้วนะครับ เกี่ยวกับระบบ Enchant นะครับ ท้ายนี้ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับผม The เงาะ Channel นะครับ ชอบถูกใจยังไงอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ